สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการนำไฮยาลูรอนออกจากเห็ดเยื่อไผ่นะคะ อย่างแรกต้องใส่ถุงมือค่ะ ต้องสะอาดมากๆนะคะ แล้วก็ ต้องเป็นถุงมือที่ไม่มีแป้งนะคะ ไร้แป้งเพราะว่าเราถอดออกมามันฟุ้งกระจาย ทำความสะอาดโต๊ะด้วยค่ะ พร้อมกับทำความสะอาด มือที่เราทำไปตะกี้ที่เราใส่ถุงมือตะกี้นะคะ ทิชชู่สะอาดค่ะเช็ดเลยนะคะ เพราะว่าทิชชู่ซับน้ำแล้วก็ไม่ปลิวนะคะ เรียบร้อย ต้องใส่แมสด้วยนะคะ ทิชชู่มาวางนิดนึงนะคะ มี 95% นะคะ ฉีดไปที่เครื่องมือเลยค่ะ ส่วนตาชั่งนี่เราก็ทำการชั่งแล้วเรียบทำการทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ภาชนะที่ใส่ก็ฉีดแอลกอฮอล์ค่ะ เช็ดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะลองชั่งเห็ดนะ วันนี้ได้เห็ดลูกใหญ่มากๆนะคะ22 กรัม จะได้ เห็ดเยื่อไผ่สักกี่ ระหว่างที่ทำการเอาเห็ดเยื่อไผ่ออกมานะคะ อาจจะพูดน้อยลงนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจทำนะคะ เนี่ย เห็ดเยื่อไผ่นะคะ อย่างนี้ที่เป็นใสๆตรงข้างๆเนี่ยคือเห็ดเยื่อไผ่นะที่เราจะเอาออกมานะคะ เรียบร้อยนะคะ ได้แล้วค่ะ เราได้เมื่อกี้ลองชั่งดูนะคะ ได้อยู่ที่ 7 กรัมค่ะ เนี่ย 7 กรัม จาก 22 กรัมนะคะ จากเห็ดตัวเนี้ย 22 กรัมพอขูดออกมาแล้วค่ะ ก็จะเหลืออย่างนี้ค่ะ จะรอเขาแตกออกมา เดี๋ยวเขาจะกางออกมานะ กระโปรงเขาจะกางออกมา เป็นเห็ดเยื่อไผ่ ส่วนที่บนสดนะ มีสีน้ำตาลเข้มนี้ค่ะ เขาเอาไปทำยาโดปนะคะ นี่ค่ะ เจลไม่ใสมากนะ ก็จะเป็นออกสีเหลืองทางน้ำตาลนะ ไม่ได้ใสขาวนะ มันจะมีเปลือกเล็กๆขดหลุดออกมาด้วยค่ะ งั้นทำไปต้องดูไปด้วย เรียบร้อยแล้วค่ะจะไป รอทำเครื่องสำอางนะคะ แต่พวกนี้นะเป็นกรดผลไม้นั้นถ้าเกิดว่าเรา ใส่เขา อย่างเดียวเนี่ย น่าอาจจะกล้านได้เพราะความเป็นกรดสูงนะคะ ดังนั้นต้องมีตัวอื่นช่วยด้วยนะคะไม่ใช่ว่าจะใส่เฉพาะเห็ดเยื่อไผ่เห็นว่ามีไฮยาลูรอนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะต้องมี ส่วนผสมอื่นออกมาด้วยเนี่ย เขากำลังจะแตกออกมาเนี่ย กำลังเปิดปากออกมา เดี๋ยวกระโปรงเขาก็จะออกนะส่วนสีน้ำตาลนี่ก็อยู่บนสุดก็คือจะกลายเป็นยาดมถ้าเราเอาไปทำอย่างถูกวิธีคือไปตากแห้งแล้วบดนะ สำหรับท่านชายนะวันนี้ก็ขอเสร็จ วิธีการนำเอาไฮยาลูรอนออกจากเห็ดเยื่อไผ่นะคะ ขอบคุณค่ะ